เอาถาดหนึ่ง ซื้อปลาไปแกงใส่ดอกแคอีก <laughs> ได้ดอกแค ยังนี่ไข่ปลาวะ
อันนี้ใคร ใครทำ
ไข่หำ <laughs> อ้วนไข่ปลา นึกว่าไข่ปลาห้ามหยัง
ทำหมดเลยเอ้ยทำอย่างเลย
ห้ามหมูวะ
ท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ ตลาดบ้านนาแค เมืองไชยธานี นครหลวง Vientiane ซึ่งว่าตลาดนี้ก็ตั้งอยู่แคมทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีนี่เอง ครั้งก่อนที่เราเคยมาตลาดนี้แม่นมีอาหารการกินแบบธรรมชาติหลายที่สุด ฉะนั้นเราจึงกลับมาอีกเนาะ และมื้อนี้ไปเบิ่งนำกันว่าเราสิได้หยังแหน่มากิน
เริ่มกลับมาข้างในกะ อาหารเนาะอาหารอาหารสดตลาดสด ขายสินขายปลาทั่วไปนั่นแหละ อันนี้หัวเผา สินงัวเผา ตลาดนี่เป็น ตลาดนี่อาหารธรรมศาสตร์หลายเนาะแต่เก่าเนาะ อาหารธรรมศาสตร์หลาย อันนี้ปลา โลเท่าได้ปลาคอนั่น
อ่าตัวน้อยห้าสิบห้าตัวใหญ่หกสิบ
โอ้
ปลาข้อนาเฮา
โลห้าสิบห้าโลหกสิบ เท่าเนาะนี่ ทางบ้านเฮานี่แม่นเท่าเนาะแต่ว่าทางเหนือนี่แม่นไข่เด้แต่ทางนี่นี่แม่นไข่เลย
ไข่ก็ตั้งหาก
อันนี้อันนี้เท่าไดอันนี้
อันนี้สิบพันกีบ
เออ เครื่องสอนนะสิบพันกีบ ไข่มดแดงก็มีแหละเนาะ
ไข่มดแดงก็สิบพัน
อืม แต่ว่ามันเป็นโตแหละไข่มดแดง ปลาธรรมศาสตร์วะนี่
ด้วยนะ
ยังนี่ไข่ปลาวะ
อันนี้ใคร ใครทำ
ไข่หำ <laughs> อ้วนไข่ปลา นึกว่าไข่ปลาห้ามหยัง
ทำหมดเลยเอ้ยทำอย่างเลย
ห้ามหมูวะ ห้ามหมู เด็กอาหารธรรมศาสตร์หลายๆเนาะ อืม ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
อาหารธรรมชาติ
อาหารธรรมศาสตร์เนาะหลายเนาะ ปลาเนี่ยกับปลาธรรมศาสตร์เดี๋ยววะนี่
โดยปลาน้ำเงิน
ปลาน้ำเงิมเออจักพันนี่
จานละสิบพันกีบ
เออ จานสิบพันเดี๋ยวเราเบิ่งก่อน
ขายเลย
หมกพุงก็มีเนาะหมกพุง โลแปดพันกีบ
ผักหวาน
เอาปลาไว้
ปลายังไงนี่
ปลาสูตร
ปลาสูตร
โลโลสามสิบห้าแม่นแหละ อันนี้แหละปลาธรรมชาติ
อันนี้โลเท่าไหร่นี่
โลแปดสิบ
อู้ <laughs> โลแปดสิบผลวะ ปลาธรรมศาสตร์แหละแพงเนาะ <laughs> เออ
มาแต่เหนือ
อันนี้ประเภทเห็ดนะ ไข่มดแดงก็มี เดี๋ยวนี้ตลาดมีหลายก็จะเลยแยกไปขายหมวดอื่นแหน่ เมื่อก่อนเนี่ยหลายกว่านี้อีก ก็จะมาขาย ปลาสมวะ ปลาสม เดี๋ยวเราเลาะมาหอดในก่อน ยังบ่รู้ว่าสิเอาหยังเลยเนี่ย อาหารทะเล โลเท่าไรกุ้ง
ตัวนี้แสนสามตัวน้อยกลางแสนสิบอ่ะ
โลแสนซาว ปลาหมึกนี่เด้
มึกสี่สิบห้า
ปลาหมึกสี่สิบห้าอันนี้เด้ตัวนี้เด้
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า โลห้าสิบห้าเนาะ อาหารทะเลก็มี ด้านในเนี่ยจะเป็นอาหาร ปรุงสุกด้วยนี่ ประเภทต้มเครื่องใน ไก่ดำ โลเท่าไรไก่ดำ
หกสิบ
หกสิบไก่ขาวด้วยสะ
ห้าสิบ
ไก่ขาวเลยห้าสิบ เรามาหอดในเลยเนาะ
เอามากันสิบสามเงินสองพัน อันนี้ เหมือนเดิมครับ ได้เงินเดือนสองพันนั่นแหละ
ก็สิประมาณนี้เนาะตลาดนี้ก็
มันสิบ่ยุ่งเนาะ มันสิบ่ยุ่งเลย
รอกลับก่อนเนาะบัดนี้กลับก่อน
อันนี้เป็นเลาะอยู่เนาะแต่ว่า
ขอฟ้าดินเป็นพยาน เบิ่งมักถั่วเนี่ยเนาะเอาถั่วมาตำมัดเท่าได้นี่
ห้าพัน
ห้าพัน
เอาจักตัวรู้ไปนะส่งตัว
มักถั่วมัดห้าพันเนาะบักคอโลหกสิบ อ่ะเอาบักถั่วก่อน
สามสิบห้าพัน
หน่วยเท่าได้นี่
ไปไล่เจ้าสอง
ฮะ
สิบสองพันเจ้า แกน
กันไข่มดนะ
เออเอาหน่วยเดียวนี่ไปใส่ตำบักถั่วนี่
เออหน่วยละพันก็ได้พันหนึ่งก็ได้
เท่าได พันหนึ่งเนาะ
คือขายหน่วยสองพัน มันแพงขึ้นเลยตอนสองแสนไป
ไป <coughs> เท่าไรดอกแค่
ห้าพันกีบอ้าย
เอาตัวนั้นให้นะ สีดอกแค่
ใหญ่ก็ยังบ่มีถุงติ้ว
ห้าพัน
ใจ
ได้ดอกแค่เนาะ ซื้อปลาเนี่ยมาไว้
ป้าบ่
เอาถาดหนึ่ง ซื้อปลาไปแกงใส่ดอกแค่อีก <laughs> ได้ดอกแค่
ใจ
ไป คนกำลังมาเนาะ
ขายกินกับตัวน้องงัวเนาะ
ตลาดมันหลายเดี๋ยวนี้คน แล้วแต่สิไปตลาดนั่นตลาดนี่ แล้วแต่ไกลเฮือน ท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะ ก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปถัดไปเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า